สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ผมมีโอกาสมาบ้านปูนาคนะครับก็มาฟังพิธีเพิ่นสิสวดมนต์นะครับตอนแรกครับเพียมีเด็ดๆดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับตามผมพูดเลยมาครับ
ได้ยินข่าวว่าเจ้า
ฝัน
อ่ะจงไป
ฝันเด็ดเด็ดเจ้าเว้าสู่พี่น้อง
ขอพร
อันนี้
ฟังดู
จงไปขอพร
โตใจ อันนี้ฝันนะครับ อันนี้เป็นความฝันนะครับ ฝันบางวันพระก้อนนะครับ
เออไปขอพรอย่าไปบนบานถ้าเราบ่
จ้า
ฝันว่าปูว่าเขาฝันว่าไข่ฟ
มั่นใจ เรามั่นใจแล้วเราค่อยบนบาน
ไข่แผงหนึ่งมีหกสิบฟอง
ถ้าเราไม่มั่นใจอย่าไป
ครับ
อืม
บนบานจะไปขอพร
อันนี้ความฝันนะครับเด้อ
เพราะบางคนปากเสม็นนะ
อ่า ฝันว่าพอเมื่อคืนนี่กระเสียมกับบรอนอยู่ตรงนี้ครับก็ปูนี่แหละ
เห็นถ้าเจ้าไปกราบไหว้หลายๆคือสีได้เพราะแต่ว่าไป
นอนอยู่หน้าปูสุคืนนั่น
ครับ
ปุ๊บเราเกิด
บ่ค่ะ
ทุกวันพระนะครับ
เมื่อใดเราว่าไปเฮ็ดด้วย
เมื่อคืนนี่ก็มีคนมาปลุก
ทำให้ชีวิตติดขัด
ปูว่าปลุกฝนตกพอดีนะครับฝนที่ตกแล้วปูว่าฝนที่ตกเด้อนะครับ
ทำให้ชีวิตไม่อยู่เย็นเป็นสุข
อืม
ครับเมื่อคืนนี้
คันว่าง่ายๆกันเป็นตัวถ่วงของครอบครัว
เอาปกตินี่ไข่มีสามสิบฟองแมันบ่
บ่ฮู้
บอก
อาจารย์
นะครับ
ว่าสมมติ
มี
อันนี้
เอาบ่บ่
เมียดวงดี
สามสิบมีสาม
มาความจริงเนาะ
ผัวก็ไปจอม
แมน
ความจริง
ลง
ความจริงนี่คือมี
มันมีสิสามสิบ
คันผัวไปเว่า
สามสิบ
อืม
อันนี้ไปตามความฝันนะครับ
เมียดวงดีผัวก็ไปจอมลงเมียไป
ค่ะ
ถ้าก็งวดที่แล้วก็เคยยามมาบอกนะครับ
จอมผัวลง มันจะเป็นอย่างสี่ผู้จึงแนะนำว่า
ก็มี
ถ้าคุณไม่มั่นใจให้ไป
สี่แปด
สี่แปด
ขอพรดีกว่า
งวดที่แล้วเด้อครับเด้อก็เลยซื้อมันก็ออกสามแปดนะครับเด็ก
อืม
อาจารย์
ค่ะ
ลอตเตอรี่นะครับเนาะ
ถ้าเพลงนี้เราไปปิดเพลง
แต่ว่า
อืม
นี้ปูในมน
นี่อั่น ฝันงวดนี่เพิ่นบอกว่าไข่มีหกสิบฟองว่าเต้
บนสตอฟังทุก
ไข่แผงนี้มีหกสิบฟองนะครับ
โอ้เป็นหนาพิจารณาดิเนาะ
อันนี้ฟัง
ครับ อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ
ขนาด
เด้อปูปูบอกซื่อๆนะครับ
เจ้าของร้องชื่อในเพลงนี้
อืม
อืม
เพราะว่าเขาของอันนั้นคือถูกเพิ่น
บ่ได้ว่าเลขออกตัวนี้แต่ว่าปูว่าไข่
เพราะแล้วคือทองของเลย
จ้า
แผงหนึ่งมีหกสิบฟอง
จ้า
ครับ
เปิดฟังกันชื่อคนนั้น
ผมก็เลยตื่นขึ้นมาพอดีแมนอยู่ว่าไข่แผงหนึ่งก็จะมีหกสิบฟอง
ว่าอยู่แต่เขาเนื้อเขากลาง มันก็คือ
เออเลิก
ก็เลยถาม
จังสมัยเขา
ว่าสิถามเกตูว่าซั่นนะ
ร้องเพลง
ครับ
อาจารย์คิดว่า
เอาขอบคุณนะครับเด้อทุกคน
ว่าถ้าเพลง
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
จ้า
ร้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกปูเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ฟัง
ค่ะ
นำรุ่นพยัคฆ์นำชัยขึ้นมานะโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ปลูกเสกเอาไว้แล้ว นะ พี่น้องปองป่ายอยากจะได้อยากจะบูชาต้องเรียนถามอาจารย์พยัคฆ์ มาปูเป็นเพียงแค่บอกเราเก้าสิบนะในด้านพุทธคุณอะไรต่างๆให้อาจารย์พยัคฆ์เป็นคนคุยนะบอกเล่าเก้าสิบให้พี่น้องได้ฟังแต่ปูเสือแนว่าเสือหรือพยัคฆราชเนี่ยมันเป็นมหาอำนาจ ผู้ใดสักเข้าไปในเนื้อในตัวหรือเอาไปปกปักรักษานะส่วนกุมารนั้นเป็นกุมารทางด้านนำโชคนะนำโชคนำลาภนำโชคนำชัยนะถ้าเป็นเปรียบเสมือนว่ากุมารขี่เสือหมายถึงนำโชคนำชัยมาให้แล้ว ชนะศัตรูหมู่มารนะ เพราะว่าเรามีพระยัคฆราช ดูแลอยู่เด้อพี่น้อง อ่ะบ้า เข้ามาทางด้านในพี่เด้อบัดนี้ลูกเต้าหลานทั้งหลายนะ แม่คู่ก็ขึ้นมานั่งทั้งทั้งพี่ ให้ลูกให้เต้านั่งอยู่ทั้งล่าง
แม่ แม่มักฮ้อนเอานี่ก็ได้
อืม
เอานี่ก็ได้แม่ฮ้อน
อืม
บ่แม่ว่านั่งข้างคนมันบ่ถึงก็ลูก
เนาะมานั่งทั้งนี้ที่ไหน
จังใกล้
เออเตรียมน้ำเอาไว้ด้วยเตรียมน้ำเอาไว้เลยนะลูกนะเออเตรียมน้ำไว้ลูกทำบุญนะ อย่าเลือกมาสวดมนต์ไหว้พระถ้าคุณไม่ได้กรวดน้ำอ่ะมันไม่สำเร็จอ่ะ ต้องกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานลูก ปูถึงห่วงนาของหนาเวลาปูไปทำพิธีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วต้องแผ่เมตตา แผ่เมตตาเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบิดาบรรดาครูบาอาจารย์สวรรคตนิพพานตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร นะ เจ้ากรรมนายเวรกันเขาได้รับอานิสงส์ส่วนบุญจากเข้าไปแล้วเขาก็สิคอยลดคอยละคอยปะคอยไล่ไป นะสุดท้ายแล้วก็คือว่างเปล่า นะแต่ถ้าเราไม่ทำเฉลยนะ กรรมหนักมันก็สิหนักอยู่มันก็บ่เบาบ่บางบ่จางจืดไป อยากให้ลูกให้เต้าทั้งหลาย นะตำหนักนึกถึงเรื่องของคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ นะ มีเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสอนผู้นาคไว้ตลอดด้วยว่า เก่งปันใดก็อย่าลืมคู่เด้อลูกเด้อ คู่อาบใต้ศิษย์จะได้อาบเหนือ ศิษย์น้ำพอก่อนน้ำคู่คู่บอกคู่คู่เทียนขันห้า ขันห้าหมายถึงอย่างไร ผู้ละคนกับบริจาคขันห้าหมายถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรา นะ ที่มอบให้แก่พ่อแม่ครูบาปกปักรักษาได้แก่ขันธ์แปดขันธ์แปดหมายถึงมรรคมีองค์แปดเรานึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ผู้พ้นสำเร็จเป็นพระนิพพานจนเป็นเจ้าของศาสนา เพราะฉะนั้นแล้วจากว่าขันธ์ห้าหมายถึงตัวเราเองขันธ์แปดหมายถึงมรรคมีองค์แปด นะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ลูกให้หลานตั้งนะเอาเข้ามาหัวหน้าเข้ามาพี่มานั่งทั้งพี่เจ้า เออไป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 หานั่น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 ขวดเป้านั่น เออขวดเป้าอยู่ทางนี้เยอะแยะหัวหน้าเอามาทำมา วันนี้ไปมาเมื่อถ้าวันพุธกลับมานอนเลยพี่น้องนะ มื้ออื่นก็จะได้เดินทางไกลพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลไปจังหวัดอำเภอมหาชัยชนะ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ไปทำบุญกฐินร่วมกับหลวงลุงทุกปี ทุกปีทุกปีไปทำบุญอยู่พุ่นนะ ใครอยู่ปีนี้ถือจังว่าว่างแต่ว่าก็บ่ว่างกับผู้นั้น กลับมาก็ได้พักผ่อนมือหนึ่งวันที่ยี่สิบหกก็จะเดินทางต่อไปที่บึงโขงหลง นะ
ไก่เยอะ
ยี่สิบหกก็ได้เดินทางต่อไปบึงโขงหลง แอดมินท่านใดอยากจะตามไปก็เชิญเรียนเชิญเนอะ มาแต่เช้านะตั้งนาฬิกาไว้ด้วยอย่าให้ปู่นาคได้รอคอย
ตีห้าครึ่งผม
ถ้าปู่นาคได้รอคอยแล้วท่านจะลอยคอ เออ เอาเธอเอากัน เอามาจะหน่อยนี่อบรมกันจะหน่อยนี่ อาจารย์นี่จุดเทียนธูปเลยลูกเด้อ
เข้าไปในสิลูกพี่คือบ่เข้าในมันมันสิบ่ตันหัวกัน
เนี่ยอาจารย์บอกนั่งทั้งปีกันเลยลูก วันหน้าเราทำเอาน้ำมาใส่กันไว้เยอะๆใส่กันไว้เยอะๆใครไม่มีแล้วก็ไปหยิบเอาไปหยิบเอา หนังสือสวดมนต์ถ้าทำวัดเสร็จแล้วให้เก็บเข้าไปไว้ในที่เดิมกัน อ่าให้แอดมินแต่ละแอดมินแต่ละช่องแต่ละช่องอ่านเนี่ย ทำวัดไปด้วยอ่านไปด้วยนะ นะ มันจะได้บุญได้กุศล นะ อย่าห่วงแต่ทาย อย่าห่วงแต่ทาย อืม
เจตูว่าลิเลียก็ได้ปู
อืมอื่นลึกเลยเหรอ บอกได้เจ้าของว่าได้เสียงดังทั่วหมู่เนี่ย คันมันเจ้าของว่าได้แหม แต่ ว่าน้ำเขา
ครบไปครับ ครบไป
ต้องฝึก ต้องฝึก เออ
เสียงหมด
ต้องเบิ่งลูกเนี่ย
และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งเบิดในคลิปนี้ที่แอนนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะเด้ออาจารย์เกษมชัยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝัน ว่าปู่มาบอกว่าไข่แผงหนึ่งมีหกสิบฟองว่าซั่นนะคะแล้วก็เป็น อ่าเรื่องปาฏิหาริย์ ก็เกิดขึ้นอยู่ในลานถ้ำ นะคะเป็นเรื่องดีๆนะคะอ่าสำหรับ อาจารย์อาจารย์ฟู่ท่านนี้นะคะแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นคนบ่เชื่อเรื่อง พวกนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มาสวดมนต์ทำวัดกับปู่ ทุกเช้าทุกแลงนะคะบัดนี้เพิ่นก็ เปลี่ยนไปจากอารมณ์ที่ร้อนก็กลายเป็นอารมณ์ที่เย็นขึ้นนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขในคลิปนี้ก็สิมีปริศนามาให้ท่านผู้ชมคืออาจารย์เกษมชัยแล้วบอกว่าไข่แผงหนึ่งมีหกสิบฟองแล้วบอกว่าปู่มาบอกเล่านะคะแล้วก็สินอนอยู่หน้าร้าน อ่าลานปู่ตลอดนะคะก็สิมีสิ่งปาฏิหาริย์อิหยังเกิดขึ้นตลอดนะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็น เรื่องของการสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์นี่เฮ็ดให้ชีวิตคน เริ่มดีขึ้นนะคะจากอ่าบางเทื่อคนที่ดวงบ่ดีอิหยังประมาณนั้นเริ่มสวดมนต์ชีวิตก็สิมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะตอนนี้ไอ้กะว่ากะว่าสิมาสวดมนต์กับปู่นาค อ่าทุกมื้อทุกอ่าทุกคืนอ่าทุกยามมื้อแลงนะคะท่านผู้ชมคะถ้าบ่มีหยังที่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็รู้สึกว่าก็ใจเย็นขึ้นอิหยังขึ้นนะคะได้คติ ข้อคิดดีๆจากปู่นาคจากทางลานถ้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมกะนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้กะมีประมาณนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคโชคมันมันล่ำล่ำรวยๆนะคะท่านผู้ชมคะ คลิปนี้อากาสิยุติไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับการนำเสนอคลิปนำเสนอข่าวสารตัวเลขนะคะ บางเทื่อเฮากะอ่าบ่มุ่งแต่ว่าสิเอาตัวเลขอย่างเดียวเฮามุ่งเรื่อง การสวดมนต์ภาวนาแอดก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาอ่าดีขึ้นพร้อมนะคะ จิตใจเฮาสิได้บ่บ่ร้อนบ่รนเกินไป
สิได้ยินได้ฟังกันเนาะครับเนาะความฝันของ พ่อใหญ่ผมฟู่ว่าสันเพิ่นว่า ส่วนตัวเลขเพิ่นฝันว่าได้ไข่ แผงหนึ่งสิบหกหน่วยโอ้สามสิบหน่วยว่าสัน หกสิบหน่วยสันประธานโทษครับ หกสิบหน่วยครับไข่แผงหนึ่งเพิ่นก็เลยประหลาดใจเพิ่นก็เลยอยากไปถามผู้นั้นผู้นี้ลองเบิ่งให้ ว่าไข่มันแผงหนึ่งมันจักหน่วยว่าสันเพิ่นว่าหกสิบหน่วยเพิ่นว่าสันฝันว่าปู่ มาบอกกระซิบใส่หูให้ฟัง เพราะท่านก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพะรวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่ๆเด็ดๆต่อไป ผมก็ได้มาเรียนเสนอมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อส่วนตัวเลข คือคือหกสิบใบ ไข่หกสิบใบหกสิบฟองล่ะครับพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ส่วนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กด ไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รู้จักนำกัน ได้เบิ่งได้ชมกันเป็นแนวทางครับพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพะรวยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับกับสวัสดีครับพี่น้องลำๆรวยๆเด้อ